สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ดรคงกระพันอินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชนหรือปตทเปิดเผยว่าปตทได้รับการประเมินด้านความยั่งยืนอันดับสูงสุดของโลก Top วัน ของกลุ่มอุตสาหกรรม Oil and Gas Upstream and Integrate ในรายงานประจำปี The Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบห้า จากการประเมินของ เอส แอนด์ พี Global Corporate Sustainability Assessment ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยปตทได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง คะแนนรวม แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนน และจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง บริษัททั่วโลกที่เข้ารับการประเมินในกลุ่มอุตสาหกรรมดังกล่าว โดยมีคะแนนโดดเด่นใน สอง มิติ คือมิติด้านสิ่งแวดล้อมที่มีการปรับกลยุทธ์การลงทุนมุ่งสู่พลังงานสะอาด และมิติด้านสังคมในการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะสอดคล้องกับทิศทางขององค์กร นอกจากนี้บริษัทในกลุ่มปตทยังได้รับการประเมินด้านความยั่งยืนอันดับสูงสุด Top วัน อีก สอง บริษัทได้แก่บริษัท ptt Global Chemical จำกัดมหาชน ในกลุ่มอุตสาหกรรมเคมีคอล และบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ พี ที ที โอ อาร์ ในกลุ่มอุตสาหกรรม Retailing รวมทั้งบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ได้รับการประเมินอยู่ใน Top ไฟว์ ในกลุ่มอุตสาหกรรม Oil and Gas Refinery Marketing ทั้งนี้บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ยังได้รับการคัดเลือกให้มีรายชื่อใน Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย รายงานประจำปีของบริษัท เอส แอนด์ พี Global ที่ได้รวบรวมรายชื่อบริษัทชั้นนำ เจ็ดร้อยแปดสิบ บริษัททั่วโลกที่มีคะแนนการประเมินด้านความยั่งยืน เอส แอนด์ พี Global ซี เอส เอ ที่ดีตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากลจากผู้ลงทุนสถาบันและกองทุนต่างๆทั่วโลก ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีผู้เข้ารับการประเมิน เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บริษัทจาก หกสิบสอง อุตสาหกรรมทั่วโลก การได้รับการจัดอันดับในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของปตทในการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ พร้อมกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการบรรลุเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก บนหลักการยั่งยืนอย่างสมดุลในทุกมิติ ตามวิสัยทัศน์ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน